กล้อง Discovery HS นะครับผม กระจกเลนส์ HD ชัดเจนมากเลยนะครับ ของแถมนี่จุกๆเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับผม วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวกล้องนะฮะ Discovery HS นะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่เลยนะฮะ อยู่ในกล่องอย่างดีนะฮะ กล่องฟองน้ำรองอย่างหนาเลยนะครับ นี่นะครับ คุณภาพดีมากรุ่นนี้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือรุ่น Discovery นะฮะ H H H S สี่ สิบหกคูณสี่ สี่ S F คอท่อ สามสิบมิลลิเมตรนะฮะ นี่ก็เส้นเล็งนะฮะ เส้นเล็งมีมีมินดอทนะครับ บอกทั้งสี่ สี่จุดเลย แล้วก็มีเลขบอกด้วยนะครับ นี่นะให้ดูเส้นเล็งก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวเนี้ยเหมือนเดิมนะฮะ ของแถมผมให้เยอะมากเลยนะครับ นอกจากขากล้องเนี่ย เราแถมให้อยู่แล้วเป็นน็อตคู่นะครับ ขากล้องน็อตคู่นะฮะ บนสี่ข้างสอง แข็งแรงมากนะฮะ เพราะตัวนี้เป็นคอท่อ สามสิบ ด้วยนะครับ จะจับราง สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบ มิลก็บอกได้ ตัวไข่ครบนะฮะ นี่นะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องแถมฟรีไฟฉายคาดหัวแถมฟรีนะฮะ อันนี้จุกๆไปอีกแล้วเหมือนเดิม มีคู่มือให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะฮะ รุ่นนี้จะมีฝาครอบด้านหลังนะฮะ ฝายางครอบด้านหลังนะครับ ไม่มีฝากระดกเป็นฝายางครอบ แล้วก็มีฝาตะแกรงนะฮะ ฝาตะแกรงกันกันกันเศษกันหินนะครับ แถมให้อยู่ด้านหน้านะครับ ฝาตะแกรงอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นคอท่อ สามสิบ มิลนะฮะ คอท่อ สามสิบ มิลลิเมตร คอท่อใหญ่นะฮะ หน้าเลนส์นี่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร มองเห็นชัดเจนมากเลยนะครับ กระจกเป็น HD นะฮะ กระจกเขียว HD ชัดเจนมาก แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับ เป็นแบบเส้นเล็งขยายตามซูมนะฮะ ก็คือเส้นเล็งขยายตามด้วยนะครับ ซูมระยะ สี่ถึงสิบหก เท่า สี่ถึงสิบหก เท่าเนี่ย ก็ระยะประมาณสัก ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ยิงไกลยิงใกล้ได้สบายเลยหน้าเลนส์ใหญ่ด้วย สี่สิบสี่ มิล มองชัดเจนมากนะครับ ด้านหน้านะครับ มีรางกว้าง ยี่สิบ มิล ให้เราจับไฟฉายกับเลเซอร์ได้ด้วยนะครับ ตะแกรงรังผึ้งตัวเนี้ยที่แถมให้เนี่ยใส่ข้างหน้านะครับ มันจะมีเกลียวเนี่ยนะฮะ ก็หมุนใส่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะมีปรับหลาเป็นปรับหลาข้างนะครับ นี่ปรับหลาข้างด้านนี้นะครับ มีตัวบอกองศา แต่องศาเนี่ยเราคงไม่ได้ใช้หรอกนะครับ องศาบอกเนี่ยมันจะเอียงตามเราเวลาเราเอียงกล้องเนี่ยองศามันจะวิ่งหมุนตามเห็นไหมครับ นะครับ ตัวซูมเนี่ยนะครับมีแง่งในการดึงมันจะเล่นง่ายนะครับเนี่ยนะฮะ มีแง่งในการดึงซูมจับง่ายเล่นง่าย มีปรับหลาข้างมีปรับตาหลังสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวใช้ตัวนี้จะดีมากเลยนะครับ เป็นปรับนอกนะฮะแบบ set zero ได้นะครับ set zero ผมเคยบอกไปแล้วเนาะคลายหกเหลี่ยมนะครับ ปรับนอกล็อกได้นะครับปรับนอกก็คือดึงขึ้นหนึ่งทีหมุนปรับ ปรับเสร็จกดลงนะครับแค่นี้เองนะครับ คอท่อก็ใหญ่คอท่อสามสิบมิลของ Discovery ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะฮะ ของแท้นะฮะของแท้นะครับ คิว ซี ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับราคาเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับ แจ่มมากเลย Discovery ตอนนี้มาแรงมากเลยนะครับ แล้วตัวนี้สวยด้วย น้ำหนักก็กลางๆน้ำหนักนี่อยู่ประมาณ หกเจ็ด ขีดเดิมมานะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับผมเก็บเงินปลายทางได้นะเพิ่มร้อยเดียวนะครับ สวัสดีครับ